เมื่อนี้เฮ็ดของหวานเด้อกล้วยบวชชี วันนี้จะบวชชีแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำตาล อืม เข้มมากต่อเอ้ย กล้วยบดชีจ้ากล้วยบดชี น้ำเดือดก็เอากล้วยลงไป น้ำเดือดก็ใส่กล้วยลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บก่อน <laughs> สีมันก็เลยออกจังสี่ กะทิแล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายกล้วย น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายกล้วยว่าซะ กะทิน้ำบ่แม่นแต่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายกล้วยอย่างเดียว อันนี้น้ำตาลปี๊บมันก็เลยเป็นสีออกจังสี่ ถ้าให้น้ำมันเดือดอีกจักหน่อย น้ำเดือดแล้วเดือดอีกรอบนี้เฮากะ ใส่กล้วยแล้วก็น้ำเดือดอีกรอบนี้เฮาก็ใส่หัวกะทิลง อันนี้หัวกะทิ แล้วก็คนให้หัวกะทิมันแตก คนเบาๆ คนค่อยๆ ถ้ามันฟดจักหน่อยก็ปรุงได้เลย รอให้ฟดสักแป๊บ เดือดอีกแล้ว เดือดรอบนี้ก็ปิดได้เลย เสร็จแล้ว กินได้ แล้วแล้วกินได้ เสร็จเรียบร้อย กินได้